Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารวงการรถยนต์นะครับ โดย EP นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์จากค่ายนิสสันนะฮะ นั่นก็คือ Nissan Qashqai 2025 นะครับ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้ฝากท่านผู้ชมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะฮะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูข้อมูลกันเลยครับ ไป เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับ Nissan Qashqai นะครับ ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 3 นะฮะ โดยมีการปรับโฉมใหม่นะครับ ซึ่งใช้พื้นฐานของ Nissan X-Trail นะฮะสานต่อความสำเร็จนะครับผมทั้งในยุโรปออสเตรเลียแล้วก็ในบางประเทศนะครับ มาครั้งนี้นะผมได้มีการปรับหน้าตาใหม่ครั้งแรกในรอบ 3 ปีนะครับ ซึ่งมาในรหัส J12 ตั้งแต่กระจังหน้าดีไซน์ใหม่นะครับผมลายรังผึ้งขนาดใหญ่พร้อมคิ้วโครเมียมแน่นอนนะครับผมรับกับโลโก้ของนิสสันมาพร้อมกับชุดไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่นะผมที่ประกอบไปด้วย ส่วนบนเส้นสายแนวนอนนะผมนั่นคือไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟ DRL นะครับผมซึ่งเป็นแบบ LED ทำงานร่วมกับไฟ DRL นะครับผมโดยเป็นรูปตัว L ทั้งหมด 5 ตัวนะฮะซึ่งอยู่ใต้โคมไฟ LED Matrix ทรงสามเหลี่ยมดวงเล็กนะฮะส่วนในชุดของกันชนหน้านะผมมาพร้อมกับช่องระบายอากาศสี่เหลี่ยมทรงคางหมู และไฟตัดหมอกแบบ LED นะครับสำหรับดีไซน์ภายนอกของตัวรถนะผมยังคงเดิมนะฮะมาพร้อมกับหลังคาทรงเรียวพร้อมหลังคาสีดำกระจกมองข้างทรง Spoon นะฮะมาพร้อมกับคิ้วชายล่างประตู ไฟท้าย LED นะครับผมดีไซน์ใหม่แบบบูมเมอแรงนะฮะซึ่งให้ความโดดเด่นไม่ซ้ำใคร ด้านท้ายนะครับผมมาพร้อมกับฝาท้ายเปิดปิดอัตโนมัติ ให้ความสะดวกสบายในการขนสัมภาระ มาพร้อมกับล้ออลลอยลายใหม่ทั้งหมด 4 ขนาดด้วยกันนะครับโดยขนาดแรกนะผมจะเป็นขนาด 17 นิ้วนะฮะมาพร้อมกับยาง 21565R17 ต่อมานะผมจะเป็นขนาด 18 นิ้ว มาพร้อมกับยาง 23555R18 ในขนาด 19 นิ้วนะครับมาพร้อมกับยาง 23550R19 และใหญ่สุดนะครับผมจะเป็นลาย Diamond Cut นะผมขนาด 20 นิ้ว มาพร้อมกับยาง 23545R20 นะฮะสำหรับภายในห้องโดยสารนะฮะมีการปรับปรุงซอฟต์แวร์ระบบหน้าจอสัมผัสนะฮะซึ่งมาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วโดยมาพร้อมเทคโนโลยีล้ำสมัยนะครับเพื่อเชื่อมต่อคนใช้งานกับรถนะผมได้อย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็น Google Built-in นะฮะที่มาพร้อมกับแอปและบริการของ Google ทั้งนี้นะผมยังมีให้เลือกหน้าจอสัมผัสขนาด 7 และก็ 9 นิ้ว เชื่อมต่อความบันเทิงนะผมด้วย Nissan Connect นะฮะที่รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto มาพร้อมกับมาตรวัดขนาดใหญ่แบบดิจิตอลนะครับซึ่งให้ขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้ว ทั้งนี้นะผมยังมีแบบ 7 นิ้วให้เลือกอีกด้วยนะฮะ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่คอนโซลหน้าแบบสีนะครับหรือ Head Up Display ซึ่งให้ขนาดใหญ่ถึง 10.8 นิ้ว มาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรง3ก้านท้ายตัดหุ้มด้วยหนังสัมผัส Alcantara ทั้งในคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะครับ พร้อมที่พักแขนนะครับผมที่ขอบแผงประตู นอกจากนี้นะผมยังมีที่ชาร์จมือถือไร้สายแบบ Wireless Charging ด้วยนะฮะสำหรับเครื่องปรับอากาศนะผมจะเป็นเครื่องปรับอากาศแบบแยกส่วนซ้ายขวา นอกจากนี้นะฮะประตูคู่หลังนะผมสามารถเปิดกว้างได้ถึง 90 องศา สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับสำหรับเบาะนั่งคนขับนะผมปรับไฟฟ้า8ทิศทาง และเบาะหลังนะผมสามารถพับได้แบบ 60-40 นะฮะสำหรับขุมพลังนะผมก็มาครบนะครับทั้งนี้นะฮะขึ้นอยู่กับความต้องการของแต่ละประเทศนะครับโดยเริ่มต้นนะครับผมจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ DGI HR13 DDT นะครับขนาด 1.3 ลิตร ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 250 นิวตันเมตรที่ 1,600 รอบ ถึง 3,750 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Xtronic CVT นะครับ ซึ่งจะอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อหน้า โดยเครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะจะจำหน่ายในประเทศออสเตรเลียและก็ในบางประเทศเท่านั้นสำหรับสเปคของประเทศยุโรปนะฮะจะได้ขุมพลัง Mild Hybrid Turbo DGI 1.3 ลิตรนะฮะ ขนาดแรงม้าจะอยู่ที่ 140 แรงม้าที่ 5,000 รอบต่อนาที แรงบิด 240 นิวตันเมตร ที่ 1,600 รอบต่อนาที และ 159 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 260 นิวตันเมตร ที่ 1,750 รอบต่อนาที ซึ่งจะอยู่ในรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ ขับเคลื่อน 2 ล้อ สำหรับในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อนะฮะ จะได้เกียร์ Xtronic CVT นะฮะ ได้ขนาด 1.3 ลิตร Mild Hybrid DGI นะครับ มากสุดอยู่ที่ 159 แรงม้าที่ 5,500 รอบต่อนาที แรงบิด 270 นิวตันเมตร ที่ 1,750 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับขุมพลัง e-POWER นะครับในสเปคยุโรป ออสเตรเลีย และก็บางประเทศนะฮะ จะมาพร้อมกับขุมพลังเบนซินเทอร์โบ 1.5 ลิตร 3 สูบนะครับ รหัส KH5T นะฮะ ให้กำลังถึง 158 แรงม้าที่ 4,600 รอบต่อนาที แรงบิด 250 นิวตันเมตร ที่ 2,400 ถึง 4,400 รอบต่อนาที จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะ ให้กำลังสูงสุดถึง 190 แรงม้าที่ 4,500 รอบต่อนาที ถึง 7,500 รอบต่อนาที แรงบิด 330 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 3,000 รอบต่อนาที จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Single Speed Constant Ratio นะครับ พร้อม Inverter และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับผมที่ความจุ 2 กิโลวัตต์อาวทำงานร่วมกันนะครับโดยจะเน้นให้มอเตอร์ขับเคลื่อนเครื่องยนต์นะครับผมแล้วก็ทำหน้าที่ปั่นไฟเท่านั้น พร้อมกันนี้นะฮะยังติดตั้งระบบ e-pedal นะฮะซึ่งจะใช้คันเร่งนะครับผมในการกดคันเร่งแซงและชะลอความเร็วในชุดเดียวกัน ซึ่งชุด e-pedal นี้นะฮะได้ถูกพัฒนาขึ้นมาใหม่นะครับสามารถชะลอหยุดนะครับผมจนถึงจุดหยุดนิ่ง ซึ่งคิดเป็นแรง G นะครับผมมากถึง 0.2 G แต่ไม่ถึงกับหยุดสนิทนะครับ มาพร้อมกับระบบความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ทั้งระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับที่กำหนดเองได้ มาพร้อมกับเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ AEB นะครับเวอร์ชันใหม่ และเพิ่มระบบรักษารถให้อยู่ในช่องเลนนะครับหรือ Lane Keeping System นะครับ ซึ่งจะให้ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับจากเดิมนะครับผมที่มีให้รุ่นกลางแล้วก็รุ่นท็อป Nissan Qashqai นะครับผมรุ่นปรับโฉมใหม่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ จะผลิตที่โรงงานในเมืองซันเดอร์แลนด์นะฮะ โดยจะมีสีภายนอกให้เลือกทั้งหมดดังนี้นะฮะ สีขาวมุก White Pearl สีฟ้า Deep Ocean นะครับ สีแดง Fuji Red นะฮะ แล้วก็ยังมีสี two-tone หลังคาดำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ Magnetic Blue สีเทา Ceramic Grey นะครับ โดยจะเริ่มให้จับจองในยุโรปนะครับผมในกลางปีนี้ ส่วนในประเทศออสเตรเลียนะครับผมจะเริ่มขายในปลายปีนี้นะฮะ นี่ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดของ Nissan Qashqai นะครับ รถ SUV ขนาดเล็กนะครับผมที่เหมาะสำหรับชีวิตคนเมืองนะฮะ แต่ที่แน่นะครับผมรุ่นนี้ไม่เข้าไทยนะครับสำหรับ EP นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย